สวัสดีครับผมอู่ร้านไจแอ้นท์ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง 3นะครับวันนี้จะมาอัปเดตสต็อกนะครับว่ามีล้อยางถอดป้ายแดงตัวไหนนะครับให้ช็อปกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกนะครับตัวนี้เป็น Bridgestone นะครับ EP 150นะครับ16565 R14 ใส่รถ Eco Car นะครับใส่รถ Eco Car Ecopia EP 150นะครับตัวนี้ Bridgestone ปี 23ครับปี 23สภาพใหม่ๆนะครับสีเส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่ชัดๆนะครับ ชุดนี้นะครับสีเส้นอยู่ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาท Ecopia EP 150 16565 14ใส่รถเก๋ง Eco Car นะครับ ต่อไปเป็น Dunlop นะครับ Dunlop 205 R16 นะครับ205 R16 ใส่รถกระบะตัวเตี้ยได้ทุกรุ่นเลยนะครับ205 R16 Dunlop AT 20นะครับ ตัวนี้ปี 23ครับปี 23นี่นะครับสภาพใหม่ๆนะครับ ใส่รถกระบะตัวเตี้ยได้ทุกรุ่นเลยนะครับตัวนี้ ใหม่ๆสวยๆนะครับตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 7,900 บาทครับ 7,900 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ ต่อไปเป็นดูลาวิทนะครับดูลาวิท R611 215 70 R16 นะครับใส่รถตู้รถกระบะตัวเตี้ยนะครับตัวนี้ปี 23นะครับปี 23 Bridgestone นะครับสภาพใหม่ๆนะครับ สภาพใหม่ๆสวยๆ ตัวนี้นะครับสีเส้นอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาท Bridgestone 215 70 R16 ปี 23นะครับผม ต่อไปเป็น ดูลาวิทนะครับดูลาวิท R660A นะครับตัวนี้ขอบ 16นะครับใส่รถตู้รถกระบะตัวเตี้ยได้นะครับเป็นเบอร์ 22565 R16 นะครับ225 65 R16 นะครับตัวนี้ปี 22นะครับปลายปี 22เดี๋ยวเรามาดูสภาพนะครับสีเส้นหน้ายางยังอยู่สวยๆเลยนะครับ ตุ่มชัดๆนะครับ ชุดนี้นะครับ Bridgestone 22565 R16 นะครับใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้ได้เลยครับตัวนี้เป็นดูลวิท R660A นะครับ ตัวนี้ดอกทนมากนะครับตัวนี้สีเส้นอยู่ที่ 9,000 บาทครับ 9,000 บาท ชุดนี้ ปลายปี 22 นะครับต่อไปเป็น Bridgestone นะครับดูเลอร์ HT 684นะครับเป็นเบอร์26565 R17 นะครับ26565 R17 ตัวนี้ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ สัปดาห์ 29 ปี 23 นะครับ สภาพสวยๆใหม่ๆนะครับ สีเส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับต่อจากรถใหม่ที่โชว์รูม ชุดนี้นะครับ Bridgestone 26565 R17 ใส่รถกระบะยกสูง แล้วก็ PPV ได้ทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นขอบ 17 นะครับ สี่เส้นอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทนะครับ ต่างจังหวัดส่งฟรีนะครับ มาที่ร้านก็ใส่ถ่วงให้ฟรี ต่อไปเป็น Bridgestone นะครับ Bridgestone 255 70 R17 นะครับ ใส่รถกระบะยกสูงที่เป็นขอบ 17 ได้ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็พวกรถ PPV นะครับ Fortuner Mu X ใส่ได้หมดนะครับ สภาพใหม่ๆ สวยๆนะครับ ถอดจากที่โชว์รูมสีเส้นชัดมากๆนะครับ สภาพเหมือนยางใหม่เลยนะครับ ชุดนี้นะครับ Bridgestone 2 2 2 5 5 2 5 5 70 R17 นะครับ255 70 R17 ปี 23 นะครับ ปี 23 09 ปี 23 สี่เส้นอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับสี่เส้น 14,500 บาท ต่อไปมีกูดเยียนะครับกูดเยีย ตัวนี้เป็น 255 55 R20 นะครับ255 55 R20 ใส่แทน 265 50 20 ได้เลยนะครับ ตัวนี้ปี 23 นะครับ ปี 23 สัปดาห์ 35 ปี 23 สภาพใหม่ๆนะครับ สีเส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่ชัดๆนะครับ ชุดนี้นะครับกูดเยีย255 55 R20 นะครับ ปี 23 สี่เส้นอยู่ 16,000 บาทนะครับ 16,000 บาท ต่อไปเป็นอะไรดี ปาเจโร่แล้วกันครับ ปาเจโร่ ตัวนี้ถอดป้ายแดงนะครับ ปี 23 นะครับ สภาพใหม่ๆนะครับ ถอดจากที่โชว์รูม กับสี่เส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับ ตัวนี้ปี 23 นะครับถอดจากรถใหม่นะครับตัวนี้ชุดนี้อยู่ที่ 29,500 บาทนะครับ 29,500 บาท ตัวนี้ก็มีเป็นไททันตัวใหม่นะครับ ไททันตัวใหม่ ติดยาง 265 60 R18 นะครับ ไททันตัวใหม่ตัวนี้อยู่ 26,900 บาทนะครับ 26,900 บาท ปี 23 นะครับ ปี 23 สภาพใหม่ๆ สวยๆ ถอดจากที่โชว์รูมนะครับ แม็กพร้อมยางอยู่ 26,900 บาทครับ 26,900 บาท ตัวนี้เป็น ไททันขอบ 17 นะครับ ตัวนี้ไททันขอบ 17 นะครับ ตัวนี้ติดยาง 24565 R17 นะครับ 24565 R17 ชุดนี้ปลายปี 22 นะครับ ปลายปี 22 สภาพ ใหม่ๆ สวยๆ นะครับ ถอดจากที่โชว์รูม สีเส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ เช็ดน้ำยานะครับชุดนี้นะครับแม็กพร้อมยางอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาท ต่อไปเป็น ตัวไหนต่อเอเวอเรสต์นะครับเอเวอเรสต์ก็มีหลายตัวนะครับสนใจโทรมาสอบถามราคาได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับเอเวอเรสต์สวยๆทุกชุดใหม่ๆรับประกันใหม่แน่นอนนะครับ ไปตัวไหนต่อ โอเคครับเดี๋ยวสนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยววันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ